กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ของไทย และสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจปูซานประเทศเกาหลีใต้ รัฐบาลเชื่อมั่นว่าจะเป็นโอกาสสำคัญในการผลักดันทุนทางวัฒนธรรมหรือซอฟต์พาวเวอร์และการส่งออกของไทย ทั้งนี้เมืองปูซานเป็นเมืองใหญ่อันดับที่2ของประเทศเกาหลีใต้ เป็นศูนย์กลางการขนส่ง ทำให้ปูซานมีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีเยี่ยม อีกทั้งยังเป็นท่าเรือที่รองรับการส่งออกสินค้าไทยไปยังเกาหลีใต้มากที่สุด จึงถือเป็นพันธมิตรที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจของไทยอย่างมาก นอกจากนี้ปูซานยังตั้งเป้าเป็นเมืองอุตสาหกรรมวัฒนธรรมสร้างสรรค์ และจะมีการจัดงานภาพยนตร์นานาชาติ และงานแสดงสินค้าเกมใหญ่ที่สุดในเกาหลีใต้ ตั้งเป้าว่าจะลงนามในครั้งนี้สร้างมูลค่า การส่งออกจากไทยไปยังเกาหลีใต้ เพิ่มขึ้นจาก 75,000 ล้านบาทในปี 2564 เป็น 200,000 ล้านบาทภายใน 3 ปี รวมถึงเป็นโอกาสขยายความร่วมมือทางด้านภาพยนตร์ เกม และอิทธิพลทางวัฒนธรรมของไทยได้ในอนาคตค่ะ ก็เป็นการลงนามครั้งสำคัญนะคะ ที่ถือว่าช่วยต่อยอดความหวังแล้วก็ในเรื่องของทั้งการส่งออก แล้วก็ในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์หรือว่าการผลักดันทุนทางวัฒนธรรมเนี่ยเราได้เห็นตัวอย่างมากมายแล้วนะคะ ว่าส่งผลสำคัญอย่างมากเลยนะคะ ในการที่จะพัฒนาและต่อยอดเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ